สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูบอกไหลนะครับ ดูบอกไหลวันนี้แบบธรรมชาติบ้านๆ ชาวสวน เขตของหนองปลิง เดี๋ยวตามเรามานะครับ ตามมาดูไหล
เดินตามนะครับ
ดูนะครับว่าไม้นี้จะมีตัวไหลไหม หรือว่ามีหรือไม่มี เดี๋ยวดูกันนะครับ
ดูของอีวัตนะครับ ดูครับ ติดไหม ติดไหมพ่อ ใช้วิธีทำให้น้ำออกให้หมด ได้ไหม
ไม่มีนะครับ
อ๋อ นี่มันจะไม่มี
ไม่มี ตามมาดูครับ ตามมาดูอีกไม้หนึ่ง
ซักน้ำยางนิดนึงครับ
เห็นไหมครับ อีกไม้หนึ่ง อีกไม้หนึ่งคือสีฟ้าๆ นะครับ จะเป็นอีกสี ดูกันอีกรอบนะครับ บอกมีไหม แต่ว่าไม่มี ผมชักเลยออกนี่ ชักบ่อนี้เลย
ไม่มีอะพ่อ ไม่ชักใช่ไหม
เอา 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 เอา
ระวังเล่น ระวังเล่นนะ ยังมา ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีครับ เอาเครื่องซักมาเลย มาซัก ไง
ไม่มีนะครับ
หมดเวลา
เดี๋ยว เดี๋ยว ตรงนู้นละ
แลของอีวัตนะครับ ที่เขาเนี่ยเบิ่ง นี่ เติม เดินแลไปก่อน เนี่ยเกลือตั้งไว้ตรงนี้
ตามมานะครับ ตามมาชมมา ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติ สวนยางข้างทาง มีห้วย
ห้วย
ห้วยเป็นห้วยขนาดเล็กนะครับ ที่หล่อมาจากเขื่อนข้างบน
มาเลยอีกไส้หนึ่งนะครับ
หาทางลงก่อน หาทางลงก่อน จำทางลงไม่ได้
นี่อย่างนั้นเลย
ไกลจากโน่นก็ได้นะ ไปไหน
โอเค
นี่นะครับ อีกไม้เดียวนี่
น่าจุดไม้อยู่ ไม่มี เอาไปจากบอยนะครับ ยังไม่พอ
ไม่มี
เอาเครื่องตักน้ำมาเลย พอ ยิ้มมาให้ทุกคนเลยดิ
ฮะ
โอเค
เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นแล้วนะครับ
ไปอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน ใครชอบใช่กดไลค์ กดติดตามของพ่อนิวัตนะครับ ไปสั่งน้ำผึ้ง 08404332 6 นะครับ
มันไม่มีอะลูก ไม่
โอเค เนี่ย ใส่นี่ ไม่มี ไม่มี
แน่ ไม้นี่ก็ไม่มีนะครับ ไม้นี่ก็ไม่มี
เอาเครื่องตักน้ำมาเลย
ไม้นี่ก็ไม่มี ไม้นี่ก็ไม่มี เดี๋ยว จุ่มไม้ ไม่ได้หรอก
พอ ให้มันยิ้มหน่อย แต่ชกมือด้วย เย้ ไหน
เดี๋ยวผมดูก่อน ลงเลยนะ
ตรงนี้ไหมพ่อ
ดี
ฮะ ตรงนั้นเลย บอทำจุดไม้ไปก่อนเลย นั่นตรงนั้นเลย ไม่มี
ไม่มีนะครับ โถชีวิต
ชีวิตไม่มีหลงเหลือ อยู่ที่คนเนียง อยู่ที่คนเนียงกับน้องปิง
ใกล้จะจบคลิปแล้วนะครับ
เฮ้ย
ใกล้จะจบคลิปแล้วนะครับ มันได้
พอ เหลือ 6 นาทีเลยอะ โอ้ ใกล้จบคลิปแล้วนะครับทุกคน
โอเคนะครับ ไม้นี้ได้หนึ่งตัว
ฮะ
ไม้นี้ได้นะครับ หนึ่งตัว
ได้หนึ่งตัว
ครับ
ไม่ได้เป็นข้าวกับข้าวของเรา ไม่ได้สักตัวหนึ่ง โอ้ย เซ็งจัง
หกกระบอกนะครับ หกกระบอก ได้หนึ่งกระบอก โอเค ถือว่าจบคลิปนี้ ขอบคุณมากครับ